ผมรู้สึกมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วผมก็เป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือดูแลคนในบ้านครับ
อยากให้
ผมพูดแล้วเขินผมไม่อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยเลย ประมาณนี้แหละครับ <laughs> มีแผนครับมีแผนครับก็จริงๆก็ อยากจะซื้อบ้านอยู่ด้วยกันนี่แหละเพราะว่าตอนนี้ก็ในกรุงเทพไม่ได้มีแบบที่อยู่อาศัยก็เช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะมีที่ที่เราแบบเป็นที่ของเรา
งานเยอะ
ครับ
แต่เราก็มีเวลาให้ครอบครัวตลอด
มีครับ
อืม
ก็เอาครอบครัวมาอยู่ใกล้ๆ
อืม
<laughs> ด้วยก็คือ ตอนนี้ก็อยู่กับแม่ครับทุกวันนี้ก็อยู่กับแม่แล้วแม่ก็อยู่ด้วยแทบทุกวันก็
อืม
ทุกวันกับ เราทำงานทั้งวันจริงแหละแต่พอเราเสร็จจากงานแล้วกลับไปเราก็ได้อยู่กับครอบครัวอยู่แล้ว
แสดงว่าช่วงนี้ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมาก
ครับ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันครับยิ่งช่วงที่ ด้วยความที่เรา เรียกว่าไงดี เหมือนแต่ก่อนมาอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ได้สะดวกด้วยสถานที่อะไรครับแต่พอเรามีสถานที่ที่มันสะดวกอยู่ด้วยกันมากขึ้นที่บ้านก็ได้มาหาบ่อยขึ้นได้มาค้างด้วยกันทีบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วผมก็เป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยครับก็คือดูแลคนในบ้านครับ
อยากให้
ผมพูดแล้วเขินผมไม่อยากพูดอะไรอย่างเงี้ยเลย ประมาณนี้แหละครับ
คือทุกวันนี้คือไบร์ทเป็นหัวหน้าครอบครัวคือดูแลอืม
ครับก็เป็นหัวหน้าครอบครัวครับใช่ครับ happy แหละครับผมว่าคือจริงๆบ้านผมไม่ใช่บ้านที่พูดเก่งอยู่แล้ว
อืม
ก็ไม่ได้รับคำชมหรอกครับวันนี้แต่หมายถึงว่ารู้อยู่แล้วแหละคือด้วยแบบด้วย action ด
เออ้
วยสิ่งที่เราอยู่กับเขากับสิ่งที่เขา แบบส่งความสุขออกมาอะไรเงี้ยคือรู้ว่าเขามีความสุขขึ้นเขาสบายใจขึ้นเขา happy ขึ้นอะไรเงี้ยครับวันนี้เราก็สัมผัสได้ครับ
อืม
ทุกเทศกาลต้องแบบส่งของไปให้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ก็จริงจริงๆผมให้เขาเรียกว่าอะไรอะ ผม อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วครับก็มีซื้อของไปให้กันอยู่แล้วแต่แล้วแต่เขาจะลงไม่ลงคืออาจจะไม่ได้เห็นกันตลอดมากกว่าแต่จริงๆเราดูแลกันทุกวันอยู่แล้วครับ
อืมอย่างล่าสุดวันเกิด
ครับ
มีคนแอบถ่ายได้ว่าคุณไปซื้อของมาเซอร์ไพรส์คุณแม่อืม
อ๋อ ใช่ ไม่แอบถ่ายหรอกผมว่าแม่ผมมาโชว์เอง <laughs> คือเราก็ เรา
เอา
ก็เขาเห็นเขาลงเห็นเขาลงนั่นแหละตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงก็ อยากรู้ว่าเขาอยากได้มานานแล้วคือแม่ผมอาจจะแบบ เขาก็จะผู้หญิงกันนะครับผู้หญิงเขาจะชอบกระเป๋าอยากมีกระเป๋าถืออะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็ไปสืบแหละว่าเขาชอบอะไรอะไรที่มันดีแล้วมันเหมาะกับเขาแล้วเราก็ชอบแบบเราก็เลือกสิ่งที่เราชอบให้เขาด้วยอะไรเงี้ยอยากเห็นเขาถืออะไรเงี้ยเราก็เลยไปเลือกใบนี้มาให้เขาก็คง
เออ
ไม่ได้ซื้อบ่อยๆครับแพงครับ <laughs> เห็นอะไรแล้วนึกถึงก็อยากจะให้ครับไม่ครับ
นี่ขนาดไม่
แล้วคุณแม่เขา
ประมาณนั้น
บอกกับเรายังไงบ้าง
ไม่บอกอะไรครับขอบคุณแค่นั้นครับแม่ผมบ้านผมไม่ค่อยพูดแบบก็จะยิ้มยิ้มครับถ้าเกิดได้เจอแม่ผมก็จะรู้ว่าท่านพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับแบบยิ้มอย่างเดียวครับ happy อะไร
ตอนให้เขินไหมอุ๊ย
<laughs> จะประมาณนี้ ครับ
ตอนให้แบบให้
ผมไม่ค่อยเขินครับแม่ผมจะเขินผมมากกว่าคือผมเป็นคนเข้าหาแล้วเป็นเข้าไปกอดเข้าไปหอมเขาอยู่แล้วแต่เขาจะไม่ค่อยเขาจะขี้อายแทนเขาจะไม่ยุ่งกับผมก็จะไม่ต้องอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยก็เป็นเด็กของที่บ้านแหละครับจริงๆเราก็เป็นลูกคนเล็กเป็นแบบเป็นน้องเล็กของที่บ้านตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วครับ
อืม
จริงๆก็ตั้งใจดูแลตัวเองให้ดีครับตั้งใจทำงานแล้วก็ อยู่แบบว่าดูแลทุกๆคนอย่างเงี้ยแหละครับก็ไม่ได้ ตอนนี้ก็ happy กับที่กำลังทำอยู่ครับ
ตอนนี้มี plan อะไรแบบร่วมกันไหมคะกับครอบครัว
มีแผนครับมีแผนครับก็จริงๆก็ อยากจะซื้อบ้านอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละเพราะว่าตอนนี้ก็ในกรุงเทพไม่ได้มีแบบที่อยู่อาศัยก็เช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะมีที่ที่เราแบบเป็นที่ของเรา ครับก็จริงๆจริงๆก็ ชอบทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับก็แต่ก่อนมีเราก็ทำตามกำลังมาโดยตลอดครับวันนี้เราพอทำอะไรได้เราก็เห็นโอกาสเราก็พร้อมที่จะทำครับโอ้จริงๆมีคนช่วยช่วยเยอะเหมือนกันครับอย่างแฟนๆหรืออย่างที่บ้านเลยครับอย่างผม
เอาเข้ามาร่วมด้วย
ใช่อย่างผมอาจจะไม่ได้มีเวลาว่าแบบมันมีตรงนั้นตรงนี้มันมีเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่าตรงไหนที่แบบปลอดภัยถูกต้องคือมันก็จะมีเรื่องอันนี้เข้ามาอีกเลยครับเราก็จะมีแฟนๆที่คอยช่วยแบบสกรีนช่วยประสานงานให้หรือจะมีทางช่องของผมหรืออาจจะมีครอบครัวที่แบบแนะนำมาคือด้วยเราทำงานตลอดเวลาเราอาจจะไม่ได้ มีเวลาเช็คหรือตามอะไรขนาดนั้นครับก็จะมีเนี่ยแหละคนใกล้ๆตัวคอยบอกคอยแบบตรงนั้นนะตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ให้ครับ